สวัสดีครับจริงๆแล้วการเล่น legato หรือการตบ เกี่ยวเนี่ยโดยที่ไม่ใช้นิ้วโป้งเนี่ยผมก็จะนึก มโนภาพว่าเหมือนกับเรา กดคีย์บอร์ดนะครับแต่เป็นคีย์บอร์ดที่เราเล่นคีย์บอร์ดนี้ก็ได้ ในแนวตั้งนะครับ อ่าฉะนั้นเราก็อาจจะจินตนาการ ตรง fret เนี่ยอย่ามองมันเป็นเส้น นะครับเพราะเส้นมันจะเล็ก นะครับให้มอง ในใจเราให้นึกว่ามันเป็นแป้น สี่เหลี่ยม นะครับ เวลาผมกดคีย์บอร์ดก็จะ เหมือนเหมือนมือมันจะฟรีนะฮะเวลาผมพิมพ์เนี่ยเพราะผมเคยเรียนพิมพ์ดีดสัมผัสมานะครับมันก็จะแบบให้ตั้งมือเนี่ย แล้วก็ก็พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะฮะตามใจ ผมก็เลย สมมุติให้คอกีตาร์เราเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับ แป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับแล้วก็ลองฝึก legato มาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่าก็ยังไม่ดีมากแล้วแต่รู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันจะแม่นขึ้น อ่าแล้วใช้น้ำหนักมือได้ค่อนข้างดีขึ้นเพราะว่า มันจะไม่มีการดันมาจากหลังคอนะครับจะมีการกดตั้งแต่หน้าคอเข้าไปอย่างเดียว อ่ามานี้ครับ ก็ลองดูครับ บางอย่างเราก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนพอสมควรเพราะผมเล่นปกติเนี่ย มันก็รู้สึกว่าโอเค นิ้วมีความคล่องตัวแล้วความแม่นยำมากขึ้นนะ อ่าก็คิดว่าฝึกต่อไปสักพักหนึ่งน่าจะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่านี้ครับผมลองดูครับในการฝึกโดยที่ไม่ใช้นิ้วโป้งต่อไป สวัสดีครับ